ครับก็ต้องกราบสวัสดีกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในรายการ Shadow.tv นะครับ อยู่กันในเกม <laughs> Wick นะ <laughs> เหมือนเอาชีวิตอันน้อยๆของผมมาเสี่ยงกับเกมนี้นะ อืม ก็เป็นเกมเกมผีอีกแล้วนะ <laughs> โอเคครับ เป็นเกมผีเกมแรกนะที่ผมแคสลงเนาะ โอเคนะ วันนี้ <laughs> เตรียมใจหรือยังวะ โอเคนะ หายใจเข้าลึกๆนะ โอเค สตาร์ทเกมเลย เย้ เห็นภาพนี่กูก็รู้ละ อืม โอเค เข้าไป เข้าไป อืม โอ้ เสียงรถมันจะอะไรนักหนาวะ อืม อะไรเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที โอเค อะไรวะ อืม อืม ได้ยินเสียงลมนี่กูรู้เลย นะ
Yeah, I've heard the story.
อืม
No, it's true. It was a long time ago. The house burned down.
อื ม
The parents died, but their kids' bodies were never found.
อืม
Dun dun dun!
You guys, stop.
ตันตันตัน
You're creeping me out.
Don't worry, I'll protect you.
อืม
I'm serious. Get a room.
เหมือน เ หมือนกับว่า
Those kids used to play in these woods, but one by one, they disappeared.
อ่า วัยรุ่นพวก นี้น่าจะมา
People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive.
แบบว่า มาลองของ เล่นกันนะครับเป็นบ้านที่ อยู่
They left candles burning,
อ่า ที่ถูกไฟไหม้นะไฟ
but the candles moved in the night.
Stop it.
คอกตาย ทั้งครอบครัว
Nobody would let their kids come up here after that.
นะ แล้วก็ มีตำนานเล่ากันว่า
Like that guy last year. But he didn't just skip town or something?
อ่ามีเด็กนะครับ อ่า
Don't tell me you're buying this.
ที่โดนไฟ คอกตายนะ
No,
เป็น วิญญาณ นะ
I know one of the kids he was with.
ก็ยังหลอกหลอน
They were up here playing Wick too.
For real?
ผู้คนอยู่
Would you calm down?
ในที่นี่ ด้วยนะครับผม
What was that?
Someone's out there.
อืม
Can we go back now, please?
Quiet.
เรากลับกันเถอะ นะ
Don't take the blindfold off until we're gone.
โอเค
Good luck.
See you at six A M If you live.
อืม น่าจะทิ้ง โอ้ เหมือนมันทิ้งเรานะครับ มันทิ้งเราให้ลองของกับอะไรสักอย่างนะ <laughs> ควรรู้กันอยู่นะ <laughs> เกมผีมันก็ต้องมีผีอยู่แล้วล่ะ โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมยังจ๊ะ โอเค <coughs> เริ่มเลย เริ่มเลย อืม อืม มีเทียนให้อันหนึ่ง โอเค เฮ้ย เหมือนกับมีอะไรตรงนั้น อ่า โอเค เทียนนะครับ โอ้ มีตรงนั้นอีก มันคืออะไร เห็นหน้ากากนี่กูรู้เลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลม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  โอเคครับ เกมนี้ก็เสียงเชี่ยอะไรวะ ก็ยังมีเทียนให้เราอันหนึ่งนะครับ ซึ่งจะให้เรา ตามหานะของบางอย่างที่อยู่ในป่านี้นะครับผม โอเค ค่อยๆไป อย่าเพิ่งออกมานะเว้ย ไม่รู้ว่าเล่นกับอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าน่ากลัวแน่นอนนะ <laughs> อืม ก็เรื่อยๆไปเปื่อยๆ เดินไปครับ มีสะพานนะ สะพานอยู่ตรงนั้น โอเค เดินขึ้นไป แน่ เห็นเทียนนะ เหมือนเห็นเทียนนะ เทียนอยู่ตรงนี้ โอเค ต่อเทียนกดอะไรวะ F อะ โอเคครับ กด F นะครับ ต่อเทียนนะครับ กด E ทิ้ง ทิ้งแม่ง เออ เร็ว รีบเก็บดีวะ โอ๊ย เชี่ยอะไร เชี่ยละ เชี่ยละ จุดเทียน จุด เอ้ย เชี่ย สัตว์ ตัวเหี้ยอะไรวะ ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมครับ กลับหลังดีกว่า กูไม่ไป เอ้ย เสียงเชี่ยอะไร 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 สัตว์เฮ้ย น่ากลัวใช่ไหม เดี๋ยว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  เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว What the hell อย่าออกมานะ อืม มีอะไรตรงนั้นด้วย โอเค โอเค มีอะไรตรงนี้วะ โอ้โห นี่ มีหน้ากากอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะ เสียงเชี่ยอะไรวะ สัตว์ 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 เพลงแม่งมาไอ้เหี้ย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  อุ้ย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  เอาแล้ว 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 เหี้ยเหี้ยเหี้ย ไม่ ไม่ no มึงไปหรือยังวะ สัตว์เอ้ย กูแค่เก็บหน้ากากมึงเนี่ยนะ แม่งตามกูอย่างกับ แม่ เหมือนจะทวงหนี้นะ เอาเสียงเหี้ยอะไรอีกอะ โอเค ตรงนั้นมีไฟกระพริบนะครับ น่าจะเป็นเทียนนะ อืม ค่อยๆไป ค่อยๆไป อุ้ยเชี่ย กูตกใจเสียงระฆัง เฮีย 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 ช่วยด้วย Help me Help me please Help me Help me ไอสัตว์ Help me Help me Help me อย่าเหนื่อย เทียนหมด ชิบหายละ ตรงนั้นมีเทียนครับ เฮียไม่น่ากลัว สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจุดเทียน เฮ้ยเชี่ยเห็นแล้วกูเห็นละกูเห็นละไม่ไม่ no เชี่ย กูจะไม่ยอมให้มึงแดกกูจะไม่ยอมให้มึงแดก อย่าอย่าไม่นะรอนไม่ อย่า อย่าทำอย่างนี้ โอเคมีเทียนครับ โอ้ยแม่งมีมาเป่าเทียนด้วยนะไอสัตว์เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอจุดเทียนก่อนงา งา feeling good นะ มึงไม่มีอะไรเล่นกันแล้วใช่ไหม มาเล่นกันอย่างนี้นะ ไง โอเค ไอตัวหน้ากากเมื่อกี้เหมือน ถ้ามีเสียงดนตรีเปลี่ยนไปนะครับมันน่าจะ ให้เราวิ่งเนาะไม่ใช่เฮ้ย มีมี กระต่ายกระต่าย เฮ้ยเชี่ย หายบันนี่พ่อมึง สัตว์ อย่ามายุ่งกับกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมีผีออกมาจากบ่อน้ำหรือเปล่าวะ สัตว์เอ้ย น่ากลัวชิบหาย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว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 มีเทียนตรงนี้ ช่างมันช่างมัน หาของไว้ก่อน ตอนนี้เราได้ของมาสองอย่างแล้วนะครับ เป็นอ่ากระต่ายนะบันนี่บันนี่นะกับอ่าหน้ากากเอ้ย ชิงเชี่ยอะไรวะเหี้ย กูกูหนีกูหนีอย่าอย่า อย่ามาใกล้กูไอ้ผีหน้ากาก อย่าเด็ดขาดไอ้เหี้ย เสียงมันอยู่ข้างหลังกูเนี่ย เฮ้ยเสียงดนตรีเปลี่ยน ยังไม่ขึ้นทางตันเด็ดขาดเฮ้ยเสียง อย่า อย่า ไม่ ไม่นะรอน อย่าทำอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เทียนกูก็จะหมดเหี้ยเสียงมันมาทางขวาเสียงมาทางขวาไอ้เหี้ยหูฟังกูดีอย่าอย่าอย่า อย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย แม่งมึงไม่มีอะไรจะเล่นกันใช่ไหม อ่ามีเทียนครับ โอเคจุดจุด feeling good yeah ขอบคุณครับ เดี๋ยวจับ โอเค อืมแต่สักเหี้ยเสียงมาอีกแล้วมึงจะมาหลอกอะไรกันนักกันหนาวะ ข่วยเอ้ยไม่มีอะไรจะเล่นใช่ไหม มีเทียนตรงนั้นอันหนึ่ง โอเคเดี๋ยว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  โอเคเดี๋ยว จะไปติดทางตันหรือเปล่าเนี่ย เออมีบ้านครับ อ่ามีบ้านอยู่ตรงนี้ เข้าไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเชี่ย อุ้ยแม่งมีโต๊ะหายไปด้วย สัตว์เอ้ย ฮะ คุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็อ่ากรุณาเปิดเต็มจอนะครับ <laughs> และเร่งเสียงให้สุดนะ <laughs> โอเค เชี่ยเสียงเสียงมันอยู่ข้างหูกูเนี่ย สัตว์เอ้ย วิ่ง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  เฮีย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 ใครวะ อย่านะมึง อย่านะ ไม่นะรอน อุ้ยเชี่ยเทียนหมด ไม้ขีดเหลือสองอันครับ เหมือนจะมีไม้ขีดจำกัดด้วยนะ โอเค เฮ้ยตรงนั้นมีอะไร มีอะไรอยู่ตรงนั้น ไม่ขีดเชี่ยเอ้ย แม่งกูมาสะพานนี่ทีไรแม่งมาตลอด สัตว์เอ้ย เฮียแม่งมีมาเป่าเทียนกูด้วยสัตว์ เฮ้ยเหี้ย เสียงเสียงเสียงมาเสียงมาเสียงมาตกเลย ไอสัตว์เอ้ยกูตกสะพานเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมหืม yes yes โอ้โหเหี้ย
Private property.
อืม
Wait, someone actually lives up there?
แม่งหนาวชิบ หายไอสัตว์เอ้ย
What are they, like a thousand years old?
โคตรหนาวเลย
Here's two bucks for a new padlock. Can I go now?
ตอนนี้ขนผมนี่ ลุกหมดเลยนะครับทั้ง ข้างบนข้างล่างนะ <laughs> โอเค <laughs> โอเคครับ ตีหนึ่ง ไง มึงเพิ่งตีหนึ่งเองเหรอ เกม คือว่าเกมนี้มันต้องอยู่ให้ครบอ่า อะไรวะ หกโมงนะครับ อีผีอะไรเนี่ย ฮะ มันมัน ผีกระต่ายเหรอ สัตว์เอ้ยอย่าอย่านะ อย่าออกมานะ ผีกระต่ายครับ น่ะมีผีผู้หญิงอีกเหรอมึงยังมีผีผู้หญิงอีกใช่ไหม ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง มึงไม่มีอะไรทำกันแล้วใช่ไหม มาหลอกหลอนกูเนี่ย เมื่อกี้เราเจอกระต่ายตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวตรงนั้นมีสะพานหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมท่านผู้ชม อย่าเสียงดังครับ <coughs> เดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันตื่น เฮียพี่ เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ เฮีย ฉันไม่ชอบแกนะมันบอกมา โอเค มีเทียนอยู่ตรงนี้ครับ โอเค ทิ้งไป โอเค yeah feeling good นะ ขอบคุณครับ มีเทียนตรงนี้อันหนึ่ง ฮู้ฮู้พ่อมึง <laughs> เกมนี้คำหยาบมาเพียบนะครับโอ้ยเหี้ยเสียงจิ๊บโอ้ยเหี้ยอะไรวะโอ้ยเหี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 ้ยโอ้ย อืมค่อย <laughs> น่ากลัวชิบหายสัตว์เอ้ย อืม เหมือนเมื่อกี้ด่านเมื่อกี้เราจะผ่านมาแล้วครับได้อ่า กระต่ายกับหน้ากากมานะครับ แล้วก็ด่านต่อไปมันจะมีไม้กางเขนมีอะไรวะเนี่ย ปืนหรือเปล่าแล้วก็ <laughs> น่าจะเป็น <laughs> ถุงนะ <laughs> ถุงอะไรสักอย่างนะ <laughs> ถุงพลาสติก โอเคครับ ก็ คนหัวกูลุกเลยไอสัตว์มาเล่นเกมนี้ หัวใจจะวายนะ หัวใจผมนี่ ลงไปลงไปที่เท้าเลยนะ ลงไปที่ข้อเท้านะ <laughs> เสียงหัวใจนี่ตุบตับตุบตับตุบตับนะครับ เล่นเกมนี้นี่รู้สึกอืมชีวิตกู กูเกิดมาเพื่ออะไรนะ โอเคครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับอ่าใครที่มาดูอะไรก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะอืมเพื่อเป็นอ่า ปลอบขวัญเนาะ <laughs> การปลอบขวัญนะ อืมหัวขนลุกหัวพองกันเลยทีเดียวนะ อืมพูดกลับกรรมแล้วกูเนี่ยอืม อืมตอนนี้ก็ขนหัวลุกพอสมควรนะครับ <laughs> ใครที่มาดูมาอะไรก็ ฝากกดไลค์ฝาก Subscribe ด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้แค่ต่อไปนะ กดตรงนี้เลยนะ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ Shadow ที วี ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบายจ้า